นาโคอริยเมตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุ
คุณวิไลวันค่ะสวัสดีค่ะ กราบสวัสดีแอดมินพี่ประภารัตน์นะคะ สวัสดีคุณอุไรค่ะ คุณเคอรี่สวัสดีค่ะ สามสาวสุดสวยนะคะ
อ่ะรอบนี้ก็เป็นการรำของสามสาวนะฮะ
กดแล้วค่ะเสียงนัวเนียมากจังค่ะ
น้องมุกแม่ออฟแล้วก็นุกกี้นะฮะ
คุณป้านิดค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกองแก้วนะคะ
แม่แม่เถิบ นุกกี้เถิบมันไม่ center
คุณออโต้นะคะน้ำมันเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นชาวบ้านเข้ามารำวันพระเลยค่ะ
อีกนิดแม่เถิบด้วย มาทางนี้ เนื้อกันมุกก็เถิบมา
ก็ ถ้าไม่มีงานไม่มีงานจ้างนะคะ ก็ไม่มีใครมานะคะ เพราะว่า
เอาใหม่เนาะ
ส่วนมากจะเป็นงานจ้างค่ะที่มาค่ะ
เริ่มใหม่เนาะ
อุ้ยโทษ
คุณพลวันค่ะ สวัสดีค่ะ
ต่างหูนะคะ เป็นสีขาวเงินกันหมดเลยนะคะ รับชมความสวยงามนะคะ พี่น้องค่ะ
ห้ามกระพริบตานะคะ เอฟ ซีเด็ดๆนะคะ
แข็งแรงเป็นกราบไหว้ขอพรปู่
สามสาวนะคะ
คุณบุญเรื่องสวัสดีค่ะ
สวยๆนะคะ
คุณละครสวัสดีนะคะ คุณสวัสดีค่ะคุณบุญรักค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
คุณวรรณพรค่ะสวัสดีค่ะคุณลินสวัสดีค่ะ
คุณสุพนันสวัสดีค่ะคุณ ค่ะ
คุณโอน
ค่ะ คุณน้อง
คุณชาล
คี่ะ ดีนะคะคุณเป็นคุณ
คุณ
พลังบวก
มานะคะ
สิบนิ้ว
ชาแนลยิ่งดู
วันเท้าขอ
น้องหญิงรักทุกคน
มาค่ะสวัสดีค่
ขมาต่อหน้
สามปีกว่าแล้วรัก
ะ
าองค์ปู่
เรายังใจเหมือนเดิมขอบคุณค่ะ
พ่อปาริจิตอุ้ม
คำรอน
ไม่อยาก
ชู
สวัสดีค่ะ
นะคะเด้อ
ให้
ค่ะ
เฟื่องฟู
สีวานนะคะ
สมปรารถนา
กำลังใจนะคะ
คุณ
เข้ามา
ค่ะสวัสดี
ไลฟ์
พรใด
ค่ะ
ดูนี่รอรับรอบนะคะวัน
ว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโล
รับรอบสุดท้ายค่ะ รอบรอบรอบ
กา
สุดท้ายนะคะ
ท่านช่วยบันดาลเถิดนา
จิตสวย
วันนี้ลูกมา
มากค่ะ
กราบไหว้ ขอพ
รอบนี้เริ่มรำ
น้องนุกกี้
ร
นะคะ
ตัวนิดเดียวเอง
คุณนาคุณนารำรอบสุดท้ายนะคะ คุณฟ้าใสจริงใจสวัสดีค่ะ ดูแล้วค่ะได้ดูแล้ว คุณฟังเพิ่นกับฟังนะคะ ใกล้ๆนะคะ คนเต็มเลยนะคะสามสาวนะคะ ใกล้ๆเคียงกันนะคะ
สามนางนี้ระดับมืออาชีพแล้วนะคะ เอฟ ซี
ยน้อ
แต่งตัวนะคะสวยมาก
ความสวยของสามสาว
เครื่องประดับ
โอ้ยน้อ
ของแสง
มือสิบนิ้วลูก
มันไกลมองไม่ชัด
ย่อขึ้นใส่ดอกเกษา
ใครลำคะ
ขอบูชาธรรมะคุณ
มีคุณแม่ออฟน้องนุกกี้แล้วก็น้องมุกค่ะ
องค์ปู่ปาริจิตฐานขอวอนวานดอกวอนเอินเทวดาให้มานำ
มุกแม่ออฟนะคะแล้วก็ น้องนุกกี้นะคะ
แม่ออฟค่ะ
แป้งใบสีขึ้นตั้ง
แม่ออฟน้องนุกกี้แล้วก็น้องมุกค่ะ
มาคู่ปอ ง ทำกันมนทาน ย เจ้าเอ๋ย
ป้าอ้อ โอ้จ้า
โอ้ยน้องมีนางรำดอกนางฟ้อนยอดโพใสออกลีลา
จ้าฝากช่องรอย ขอบคุณจ้าพี่พรวรา
คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้องมาฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่ง
ซูมออกนิดไหมคะเอฟ ซี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยหมู่สู้เอาไว้ นั่นบนสูงสารเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง
พอพอกันเลยค่ะ
สิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ
ซูมออกไปอีกนิดไหมคะพอดีไหม
ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์
พอดีค่ะไปไปโอ้ชัดเลย
โอ้ยน้อ
ไม่เห็นหน้าองค์ปู่งั้นต้องซูมออกอีกนิดนะคะ
หลักฐานฟังเอ้ย
ไม่เห็นหน้า
โอ้ยน้อ
ซูมออกไม่เห็นหน้าองค์
รัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาตอง
โอ้ยหาเก้าอี้มานั่งเด้อพี่หนูนา
มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน
ผู้ชายนั่งอยู่ข้างหลังนี่
องค์พระพ่อดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ
เท่านี้โอเคไหมคะเอฟ ซี
อ